อ้าวทีนี้สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายหลังจากที่เราอ่านเนื้อเรื่องเสร็จแล้ว เราก็มาดูซิว่าแบบฝึกหัด teacher ให้ทำยังไงนะคะ แบบฝึกหัดคือให้เราฝึกอ่านเนื้อเรื่องเมื่อกี้คำศัพท์ให้หมดแล้ว แล้วคำศัพท์ teacher ให้ในไหนคะ ในใบความรู้ใช่ไหมให้ไปดูศึกษาเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคเอาพวกเราดูนี่คำถามไม่ยากเลย Who what where teacher สอนแล้วนะคะ Who คืออะไร Who คือใคร Where คือที่ไหน What คืออะไร คำถามนี้ให้เรากากบาทข้อที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะข้อแรกอย่างเช่นถามว่า Who are in this picture ใครอยู่ในรูปภาพไม่รู้หาเองนะคะ ข้อต่อไป Where are they doing What are they doing พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ หาคำตอบเองในเนื้อเรื่องนะคะ ต่อไป Where do they fly kite พวกเขาเล่นว่าวที่ไหนไม่รู้ไปดูเอาเอง Who fly a square shape kite ใครล่ะเล่นว่าวเป็นรูปสี่เหลี่ยมไปดูนะคะ หาเองนะอ้าวทีนี้มาข้อ 5 ถึงข้อ 8 ให้เราทำอะไร Who fly a butterfly kite ใครที่เล่นว่าวเป็นรูปอะไรคะ รูปผีเสื้อไปหาเอง What time they fly the kite พวกเขาเล่นว่าวตอนกี่โมง ไปดูในประโยคมีคำตอบนะคะ What are the names of the boy in this picture มีเด็กผู้ชายชื่ออะไรบ้างในเรื่องนี้ไปหาดูต่อไปข้อสุดท้าย What is the name of this story ชื่อเรื่องของเรื่องนี้คือเรื่องอะไรไปดูเอง ถ้าพวกเราได้ฝึกอ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรู้ว่าชื่อเรื่องมันชื่อเรื่องอะไรใช่ไหมคะ ถ้าฟังตามคลิปที่teacher สอนเมื่อกี้ โอเค ก็ให้พวกเราตั้งใจทำให้สนุกสนานนะคะ ส่วนเรื่อง body teacher ไม่ได้อัดคลิปให้นะ เพราะว่าเป็นแค่ pre-test เป็นแค่ทดสอบก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน โอเค งั้นวันนี้เราเจอกันแค่นี้นะคะ Goodbye.